มาอีกหนึ่งเมนูจ้ะเพื่อนๆจ้ะมื้อนี้เฮาสิแกงหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่ ใส่ปลากดจ้ะปลากดว่านะจ๊ะทุกคนมีปลากดมีปลา อ่าอิหยังเกาะโอ้ยปลาเสี่ยมปลานางปลาเนื้ออ่อนแหมเพื่อนๆจ้ะ เนาะ นี่เฮาก็สิใส่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกนะคะตำพอมะโหลกปกเปกหัวหอมแดงนะคะ อ่าที่ signature ของเราก็คือหน่อไม้ดองจ้ะทุกคน อันนี้แม่ครูซื้อมานะคะ ลองซิมเบิ่งแล้วก็ออกเปรี้ยวดีอยู่ก็เค็มนิดๆแต่เราก็ล้าง ปั้นน้ำเพิ่นออกแล้วนะคะ เนาะ แต่ว่าเพิ่นจะเอาแข็งนิดนึง มันก็เลยจะเป็นเสี้ยนนิดนึงนะจ๊ะทุกคนเนี่ยใครที่ทำหน่อไม้ดองจำหน่ายนะคะ ทุกคนแก่ๆไม่ต้องเอาหรอกเด้อไม่ต้องเสียดายเพราะว่าคนที่เขาไปทานน่ะเขาก็ทานไม่อร่อยนะจ๊ะทุกคน แต่หน่อไม้อันนี้เป็นหน่อไม้ที่แม่ครูเอามานะคะหน่อหยังฉันก็บ่รู้แต่ว่า ฉันเอาแต่อ่อนๆเพิ่งเฮ็ดเมื่อสาม สี่ ห้ามื้อที่แล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเราก็จะผสมกันเนาะ อันหลายๆคน ก็อาจสิรู้แล้วหลายๆคนก็อาจสิบ่รู้นะคะเพื่อนๆ อันเคล็ดเคล็ดบ่ลับของเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอาน้ำหน่อไม้ส้มจั่งซี้ล่ะค่ะน้ำหน่อไม้ดองที่เราที่เราที่ออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะเราจะใส่ไปในในแกง ไอ้น้ำที่เราสิแกงน่ะพอเราสิยกลงเราสิต้องเอาเอาเอาน้ำนี้ใส่จักหน่อยเพิ่นสิออกกลมกล่อมเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆนะคะทุกคนแล้วก็ พอดีพอดีรสชาติเนาะค่ะอันนี้เราก็ตั้งน้ำไว้แล้วค่ะทุกคนเราก็จะใส่เครื่องของเราลงไปเลยเนาะคอยจับอันจับกล้องมือหนึ่งเด้อเพื่อนๆอย่าเพิ่งเวียนหัวนะจ๊ะทุกคน เราก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปเลยนี่เครื่อง เครื่อง เขาเอิ้นหยังล่ะฮึ เออเออเครื่องอิหยังของเรานี่ล่ะ herb herb ของเรานี่แหละสมุนไพรต่างๆลงไปนะคะ แล้วก็ เราจะใส่หน่อไม้ดองลงไปก่อนเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ บ่รู้ว่าคนอื่นเฮ็ดคือข่อยบ่เด้อแต่ว่าข่อยข่อยเฮ็ดแบบนี้ ค่อยทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่เยอะนิดนึงเพราะว่า ปลาของเราก็เยอะอยู่ ต้องขอบคุณแม่น้องเจลนะคะ แม่น้องเจลเป็นผู้ให้ปลามา เพิ่นว่าแกงสู่กินแหน่ยายว่าซั่นอัน เอาแต่หน่อไม้ดองไว้ให้หลายๆเด้อเจ้าสิเอาไปแกงสู่พ่อครูแม่ครูกินก็เอาไป แต่ว่าอั่น อั่นปลาบ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเน้นให้ฉันหลายฉันมักหน่อไม้ดองเลาว่า <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะแม่น้องเจล แม่น้องเจลเอาให้ค่ะ ก็จะแกงไปเพื่อนางนำ โอเคเราก็รอเดือดอีกทีนะคะทุกคนเราก็รอเดือดอีกทีเราถึงจะใส่ปลานะคะ โอเคเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนะคะ